สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทย แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมนะครับท่านผู้ชมวันนี้บ่าวกีต้าร์ก็จะมาพูดเรื่องประเด็นนะครับ การตัดไฟแล้วก็การงดส่งน้ำมันทางการไทยให้กับทางพม่านะครับ นะ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกัมพูชานะครับก็ ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมนะทางทางชาวกัมพูชาก็หวั่นว่ากลัวไทยจะตัดไฟกัมพูชานะครับนะ ตอนนี้นะครับ เข้าวันที่เจ็ดวันที่หกแล้วครับท่านผู้ชมนะทางพม่าตอนนี้เดือดร้อนหนักครับท่านผู้ชมนะหลังจากที่ไทยได้ตัดไฟฟ้านะครับห้าจุดนะแล้วก็งดส่งน้ำมันนะครับนะ ทำให้ทางพม่านี่พากันวิ่งว่อนนะครับประชาชนพม่าแตกตื่นนะครับพากันหลั่งไหลมาซื้อโซล่าเซลล์ข้ามฝั่งมาซื้อโซล่าเซลล์บางคนก็ ใช้รถมาเติมน้ำมันอยู่ประเทศไทยนะครับทางเจ้าหน้าที่ไทยก็เข้มงวดนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ทางพม่านะครับก็ได้มีการเจรจากับทางการไทยอยู่นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าทางการไทยจะผ่อนผันผ่อนปลนให้หรือเปล่านะครับ ทางการไทยนะครับเสนอข้อที่ชัดจริงแล้วครับบอกว่า ถ้าจีนเทานะครับคอลเซ็นเตอร์ยังไม่ออกจากพม่านะครับทางไทยจะยื่นเวลาจากหกเดือนกลายเป็นปีหนึ่งสองปีนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหงานนี้คนพม่านะครับ จะหาทางออกยังไงนะครับในเมื่อ ถ้าอยากให้ ไทย จ่ายกระแสไฟให้นะครับ ทางการพม่าทางรัฐบาลพม่าต้อง ทำขั้นเด็ดขาดนะครับไล่จีนเทาไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกปราบปรามให้หมดนะครับ ไม่อย่างนั้นประชาชนนะครับคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับจะเดือดร้อนไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะน่าเห็นใจจริงๆนะครับกับ แรงงานพม่านะครับท่านผู้ชมนะครับคนพม่าที่ไม่รู้อะไรนะครับนะถ้าคนรู้เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรนะครับที่มาหลอกคนไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับนะอันนี้ไม่น่าสงสารเลยนะครับสงสารแต่เด็กนะครับตาดำๆนะครับประชาชนที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางกลุ่มค้ามนุษย์นะครับ นะ ทางท่าขี้เหล็กท่านผู้ชมนะล่าสุดทางท่าขี้เหล็ก เมวาวดีนะครับนะตอนนี้น้ำมันอยู่ในตลาดมืดท่านผู้ชมราคาหกร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมนะลิตรหนึ่งโอ้โหนะครับท่านผู้ชมคิดดูราคาหกร้อยกว่าบาทนะ ตอนนี้น้ำมันขาดแคลนหนักนะครับปั๊มทุกปั๊มนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็กนะครับจังหวัดไหนของ พม่านะครับที่ติดกับชายแดนไทยนะครับตอนนี้เดือดร้อนหนักท่านผู้ชมนะนี่แหละครับ ในการที่ว่า ให้ความช่วยเหลือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ที่อยู่อาศัยนะครับแก๊งจีนเทานะครับผลลัพธ์นะครับ ไทยเขาเอาจริงนะ นะครับแล้วก็จะมาลองดีกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าไทยนะครับ เขาทำถึงทำจริงนะครับถ้าเขาจะปราบปรามนะครับปราบปรามจริงนะ แล้วก็มีคนพม่านะครับขู่ประเทศไทยบอกว่าจะออกมาประท้วงต่อต้านประเทศไทยนะครับ แบนสินค้าไทยนะครับ เลิกใช้สินค้าไทยนะครับปิดขัวมิตรภาพไทยพม่าสองแห่งนะครับ ไม่อยากใช้สินค้าไทยอีกต่อไปแล้วเพราะว่าไทยนี่รังแกคนพม่ารังแกประเทศพม่า แรงเกินไปนะครับนะ ข้อที่หนึ่งการที่จะแบนสินค้าของประเทศไทยนะ ชาวพม่าควรรู้นะครับว่าใครพึ่งใครนะครับนะคนพม่านะครับพึ่งประเทศไทยนะทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินอะไรก็แล้วแต่นะครับนะส่งไปจากไทยนำเข้าจากไทยนะครับนะ สินค้าจากพม่ามีอะไร มีแป้งนะครับแป้งที่เขามาทา นะครับที่คนพม่าทาทุกวันนี้นะครับนะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับนะมีละมีสองสามอย่างนี่แหละบ่าวกีต้าร์ก็ ยังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับรู้รู้สึกว่าจะเป็นแป้งอย่างหนึ่งนะครับนะ นี่แหละครับนะ ส่วนร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสินค้านำเข้าไปจากไทยหมดนะครับพม่าคิดดีๆนะถ้าจะแบนสินค้าของประเทศไทยนะครับนะบ่าวกีต้าร์เตือนนะครับ ไม่อย่างนั้นประชาชนประเทศพม่านะจะเดือดร้อนพากันอดอยากอดตายนะอดหิวนะบ่าวกีต้าร์บอกเลยนะครับนะประเทศไทยเขาไม่ได้เดือดร้อนนะนักท่องเที่ยวเต็มห้างเต็มอะไรต่างๆนะนักท่องเที่ยวว่อนนะในประเทศไทยนะเขาไม่ได้สนใจนะเขาเอาประเทศเขาไว้ก่อนนะครับเอาประชาชนประชาชนเขาไว้ก่อนนะบ่าวกีต้าร์บอกเลยนะอย่าไปทำ อะไรให้มันหนักกว่านี้นะครับนะ เราจงร่วมมือกันปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับนะ ทางพม่าก็เหมือนกันนะครับได้ข่าวว่า ทางทหารกะเหรี่ยงนะครับตอนนี้ไล่ล่า พวกจีนเทานะครับคนจีนไม่ให้ตั้งร้านค้าอยู่ในประเทศ พม่าอยู่ใน นะครับอยู่ใน ค่ายรัฐฉานกะเหรี่ยงนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ กวาดล้างคนจีนนะครับออกจากประเทศนี่แหละครับ คนจีนที่ไม่ดีเข้ามาแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนนะครับพวกคุณยังต้อนรับอยู่ไหมนะ นี่แหละครับนะให้ความต้อนรับเห็นแก่เงินมันไม่ดีเอาความเดือดร้อนของคนอื่นนะครับมา เป็นของเล่นเป็นของ ไอ้นั่นไม่ได้นะครับอืม ตอนนี้รู้สึกตัวนะครับ ก็สายไปแล้วนะครับ ประเทศที่สองก็เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมนะ กัมพูชานะครับ ตอนนี้หวั่นนะครับหวั่นว่าประเทศไทยนะครับจะนะครับนะหวั่นว่าประเทศไทยเนี่ยจะตัดไฟนะครับนะต่อตัดไฟต่อกัมพูชานะครับท่านผู้ชมนะ กัมพูชาพากันหวั่นนะ ประชาชนกัมพูชาหวั่นนะตอนนี้นะครับเขมรก็พากันหวั่นนะ กลัวประเทศไทยตัดไฟงดส่งน้ำมันอีกนะครับ ตอนนี้นะ ต่อให้ไปซบลาวนะลาวก็ช่วยไม่ได้เนาะลำพังประเทศลาวเขาก็ยังจะไอ้นั่นอยู่แล้วนะครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับนะ อย่าบอกว่าประเทศลาวมีเขื่อนเยอะนะเขื่อนไฟฟ้าเยอะมันไม่ใช่เขื่อนของลาวนะ มันเป็นหุ้นส่วนกับไทยบริษัทไทยคนไทยนะครับนะ ถ้าไทยไม่จ่ายให้ลาวก็ยังต้องซื้อจากประเทศไทยเลยไฟฟ้านะครับนะเขื่อนลาวมีแค่ไม่กี่อันเองนะนะครับ คนพม่าอย่าไปหวังพึ่งประเทศลาวนะ ตอนนี้ขนาดลาวก็ยังลดจ่ายไฟให้ทางพม่าแล้วนะครับ จาก สามสิบ กลายเป็น สิบสาม เมกะวัตต์นะ เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยกันนะครับ นี่แหละครับนะ ลาวเขาก็ไม่อยากให้ในอาเซียนนะครับ ในภูมิภาคนี้นะครับนะ มองลาวเป็นคนที่ไม่ดีนะ ประเทศที่ไม่สามัคคีต่อประเทศอื่นนะครับ อืม นี่แหละครับ เขาจะปราบปรามให้สิ้นซากนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับนะ บางคนมาบอกว่าประเทศไทยนี่ทำเกินไปทำแรงเกินไปนะครับ ไม่สงสารคนในประเทศนะครับ มันไม่ใช่นะ คุณต้องแยกแยะนะครับ ระหว่างปราบปรามกับนะครับ สงสารนะครับ สงสารก็สงสารนะครับ ในเมื่อความสงสารนะครับ มันทำให้ประชาชนไทยนี่เดือดร้อนนะครับนะ ปีหนึ่งไม่รู้กี่ล้านที่คนไทยเสียให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ บางคนก็ถึงคิดสั้นคิดฆ่าตัวตายนะครับ อืมนะ คนพม่ายังให้ความช่วยเหลือทางรัฐยังให้ความช่วยเหลือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้มันไม่ใช่นะครับ นะ ไทยเข้าปราบจริงทำจริงนะครับ นะ นี่แหละครับ มันถึงจะได้ผลนะ ตอนนี้ก็โอ้โหบ่าวกีต้าร์ตกใจกับน้ำมันนะครับที่พม่านะครับในตลาดมืดท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ราคาหกร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมลิตรหนึ่งโอ้ยนะ ปั๊มทุกปั๊มปิดจนหมด น้ำมันหมดนะครับ ไทยไม่ส่งน้ำมันนะ ปานนั้นนะ ยังมาขู่ไทยบอกว่าจะแบนสินค้านะครับ จะปิดด่านนะครับ ไม่ให้ประชาชนข้ามมาไม่ให้คนไทยข้ามไป อุ้ย ประเทศไทยเขาไม่ได้สะอ้อนนะครับ คุณจะปิดคุณก็ปิดไปเลยนะ อย่ามาขี้โม้อย่ามาขู่เขานะ ไม่อย่างนั้นเขาจะปิดเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ทหารกองทัพนะครับ เคลื่อนกำลังพลลงไป ชายแดนแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อปราบปราม คอยระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ไทยเอาจริงนะนะอย่าบอกว่าไทยไม่เอาจริง เอาจริงนะ บ่าวกีต้าร์เตือนเลยนะครับนะอย่าลองดีกับประเทศไทย อย่าลองดีกับคนไทยนะ นี่แหละครับนะ ถ้าจะแบนสินค้าไทยควรคิดดีๆนะครับ คนพม่านะบ่าวกีต้าร์เตือนนะ แม้แต่ลาวยังไม่กล้าทำนะครับ ถ้าลาวทำลาวก็ดิ้นเหมือนกันนะนะครับ ไม่ว่าจะประเทศไหนอยู่ในสามประเทศนี้นะครับ ยังต้องพึ่งพาประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบระดับสากลส่งออกอาหารทั่วโลกนะครับนะ ทั่วโลกยอมรับนะ ระดับโลกแล้วนะครับ อืม ทุกอย่างการผลิตอะไรเอาไปจากประเทศไทยหมด ไม่ว่าจะเป็นมาม่าปงกระโปกระป๋อง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำมงน้ำมันอะไรต่างๆ ขนไปจากไทยหมดนะ คนลาวคนพม่าคนเขมรจงเข้าใจนะ อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะนะ ควรศึกษาข้อมูลดีๆ ว่าใครเป็นต้นกำเนิดใครเป็นคนใช้ของใครนะครับนะ เห็นไหมคนไทยเขาออกมาบอกว่า ถ้าคุณแบนสินค้าไทย คุณลองคิดดีๆว่าใครจะเจ็บหนักกว่ากันนะครับ อืม อันนี้ถูกนะครับ อืม